ช่วง Wellness Women Care by BDMS Wellness Clinic
ช่วง Wellness Women's Care by BDMS Wellness Clinic สัปดาห์นี้เอิงจะมาพูดกันถึงเรื่องของวัยทองค่ะ เราจะมีวิธีการชะลอการเข้าสู่วัยทองยังไงให้ช้าที่สุด รวมถึงถ้าคุณเป็นคนหนึ่งแล้วที่เข้าสู่วัยทอง การรักษานอกจากการใช้ฮอร์โมนแล้วยังมีวิธีการอะไรอีกบ้าง ไม่รอช้าค่ะ จะพาไปพูดคุยกับคุณหมอผู้ชำนาญการกันค่ะ ตอนนี้เอิงอยู่กับคุณหมอผู้ชำนาญการคุณหมอวราธิปค่ะ สวัสดีค่ะถามนิยามก่อนค่ะหมอคำว่าวัยทองเขาตัดกันที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือในช่วง menopause นั่นเองนะคะก็คือว่าช่วงที่ไม่มีประจำเดือนเลยนะคะประมาณ1ปีอันนี้ก็คือถือว่าเป็น menopause ซึ่งอายุเนี่ยนะคะจากการศึกษาอันนี้แล้วแต่ประชากรแต่ละกลุ่มนะคะแต่อย่างผู้หญิงไทยเนี่ยก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก48บวกลบ2ปีค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือตัดกันที่อาการ
ใช
คือต้องไม่มีประจำเดือนเลย1 ปีนั่นคือเป็นวัยทอง
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันมีวิธีการไหมคะหมอที่จะช่วยชะลอการเข้าสู่วัยทองของเราให้ช้าออกไป
ถ้าเรานะคะสามารถทำให้สภาวะฮอร์โมนของเราเนี่ยมันคงสภาพเหมือนกับตอนที่เราพีคๆสุดด้วยการทั้งปรับเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะปรับเรื่องของการอาหารการกินอะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องของฮอร์โมนเราก็จะสามารถยืดระยะเวลาการที่เราร่างกายเราเกิดการเสื่อมหรือว่าแก่หรือว่า
ค่ะ
menopause หรือว่าวัยทองออกไปได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาที่นี่ BDMS Wellness Clinic เขามีแพ็คเป็นตรวจเลยไหมคะคุณหมอช่วงที่จะก่อนเข้าสู่วัยทองเพื่อที่จะชะลอการเข้าสู่วัยทองให้ช้าออกไป
ค่ะ อือฮึ อา
ตรวจได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ก็คืออันดับแรกนะคะก็คือว่าในเรื่องของการตรวจสุขภาพทั่วไปก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักประวัติใช่ไหมคะโรคในครอบครัวพันธุกรรมอะไรต่างๆนะคะการกินการอยู่การไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการออกกำลังอะไรต่างๆความเครียดหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหมอก็จะพิจารณาว่าควรจะต้องเจาะตรวจอะไรบ้างแต่พื้นฐานเนี่ยก็คือในเรื่องของสุขภาพโดยทั่วไปก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะมาถึงนั้นก็จะเจาะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะหมอก็จะ
ค่ะ ค่ะ
personalize individualize ว่าแต่ละคนเนี่ยควรจะเจาะอะไรบ้างมุ่งเน้นในเรื่องของการรักษาที่ไม่ได้ใช้เป็นพวกยาซึ่งก่อให้เกิด side effect ต่างๆซึ่งเราก็จะมีตัวเลือกอื่นๆเนี่ยหลายอย่างที่จะช่วยทั้งบรรเทาอาการทำให้เราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรายืดระยะเวลาของชีวิตของเราแบบนี้ที่ไม่ให้เข้าสู่วัยทองที่เร็วเกินไปนัก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อันนี้คือคนที่อยากจะชะลอการเข้าสู่วัยทองถ้าเกิดสมมติว่า1คือเราอยู่ในช่วงวัยทองแล้วแล้วมีอาการมันมีวิธีการรักษาอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะปัจจุบันเนี่ยนะคะเรามีในเรื่องของทางเลือกจริงๆจะบอกว่าปัจจุบันไหม ต้องบอกว่าเรื่องเหล่านี้มันมาพร้อมกับโลกใบนี้ จะเห็นว่าชนชาติต่างๆ
ค่ะ
อย่างคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขามีการกินมิโซะก็ช่วยได้ หรือทางยุโรปก็จะมีพวกพืชบางอย่าง เช่น black cohosh นะคะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีคุณสมบัติที่ไปจับกับ estrogen receptor คือตัวรับฮอร์โมนนะคะ มันก็จะช่วยบรรเทาอาการ
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่ง lifestyle modification ต่างๆ การออกกำลังกาย
ค่ะ
การทำสมาธิ สมุนไพรอะไรต่างๆนะคะ ในคลินิกเราจะทำงานร่วมกันระหว่างพวก regenerative clinic ด้วยนะคะ ในการที่จะดูแลร่วมกัน เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดี
เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะควรจะมาตรวจกันค่ะแล้วก็ไม่ต้องทนอีกต่อไป <laughs> ไม่ต้องทนนอนไม่หลับนะหรือว่ามีอาการร้อนวูบวาบถ้าคุณผู้ชมค่ะกำลังอยู่ในช่วงวัยทองกำลังมีปัญหานี้พอดีอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรมาค่ะหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้แล้วก็หลายคนกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายคือต้องบอกแบบนี้ว่าคุ้มค่านะคะเพราะว่าเราควรจะเข้าสู่วัยทองอย่างมีคุณภาพวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ